เป็นในฝั่งของหุ้น True นะครับเมื่อวานมีการทำ Earning Preview กันนะครับภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันกับพี่นัทครับสวัสดีครับพี่นัท
สวัสดี สวัสดีครับบู้ครับได้ยินใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับเราผิดหวังเล็กน้อยเกี่ยวกับแนวโน้มของผลการดำเนินงาน quarter 3ของตัว True นะครับจากเดิมที่เราเคยก่อนคาดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวบ้างนะครับในลักษณะของตัว
ครับ
Q on Q นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้ามองในแง่ของตัว Operation ปกติเนี่ย ถ้าเป็นในแง่ของตัว stat ต่างๆเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นจริงนะครับแต่เขาไปถูกฉุดด้วยค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่ชื่อว่า
ครับ
integration cost นะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายในการควบรวมกิจการซึ่งอันนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเหมือนเป็นการปรับโครงสร้างเพื่อไปเตรียมต่อยอดในระยะยาวนะครับ ต้องบอกว่าตามแผนของเขาเนี่ยในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยเขาจะบันทึกค่าใช้จ่ายพวกนี้เยอะขึ้นนะครับเขาไม่ได้ระบุในแง่ของตัวจำนวนนะครับว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้เนี่ยจะ book อยู่ใน quarter 3เท่าไหร่แต่เราประเมิน assume ง่ายๆนะครับจากภาพรวม จากในเรื่องของตัวการให้ guidance ในเรื่องของตัวการบันทึกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ส่วนนี้ ในปีนี้นะครับเบื้องต้นที่จะผ่าน P&L เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 20% ของ ต้นทุนโดยรวมนะครับที่ประมาณ
ครับ
2,000 ล้านบาทในช่วงของครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยถ้ามองในแค่ของ quarter 3เนี่ยเขาบันทึกไปแล้วประมาณ250ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเหลือในครึ่งหลังเนี่ยที่จะต้องบันทึกเนี่ยราวๆประมาณ 1,000 กว่าล้านนะครับก็พี่จับหาร2เลยก็คิดว่าน่าจะ book ใน quarter 3กว่า800ล้านมันก็เลยเป็นตัวฉุดที่ทำให้แม้ว่าภาพ operation ต่างๆการแข่งขันด้านราคามันดูมีสัญญาณดีขึ้น ARPU ยังเป็นเทรนขาขึ้นได้แต่ก็ไปถูกฉุดจากในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับทำให้ภาพโดยรวมในระยะสั้นในช่วงของปี 2023 กับต่อเนื่อง 2024 อย่างที่เราเคย บอกไว้ล่วงหน้าว่าน่าจะต้องมีการปรับประมาณการค่าใช้จ่ายส่วนนี้เข้าไปสะท้อนในแง่ของตัวผลการดำเนินงานเข้าไป นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในแง่ของตัวภาพระยะยาวสำหรับหุ้นทัวร์ทูเนี่ยเรายังคงมองเหมือนเดิมว่าด้วยภาพ Synergy ที่มันดูชัดขึ้นนะครับผลประโยชน์ที่มันจะทยอยเข้ามาในอนาคตอย่างเช่นในช่วงปี
ครับ
2025 2026 ที่เขามองว่า ผลบวกจากการเริ่มทำ Single Grid ที่เริ่มเสร็จนะครับ จะเป็นตัวต่อยอดในแง่ของตัว Synergy ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสุทธิเนี่ยในปี 2025 กว่า 16,000 ล้านบาทนะครับซึ่งจะ book ผ่าน P&L เนี่ยประมาณเกือบ 30% แล้วก็ 2026 เนี่ย book ผ่าน P&L เนี่ยเกือบ 40% ของ 20,000 ล้านหรือว่าคิดเป็นมูลค่าประมาณ 8,000 ล้านนะครับตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนทำให้ประมาณการในระยะยาวเนี่ยมันยังคงมี upside แล้วก็เรายังคงมองว่า net ของตัว Synergy เนี่ยยังคงเป็นบวกสำหรับตัวภาพรวมของประมาณการนะครับโดยเฉลี่ยก็คือน่าจะอยู่ที่ประมาณ1บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าระยะสั้น outlook ในแง่ของตัว earning อาจจะยังไม่ผ่านจุด bottom แต่เรามองว่าถ้าเป็นในลักษณะของการซื้อเพื่อลงทุนระยะยาวเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ทยอยสะสมได้นะครับ
ครับ
bottom จริงๆของหุ้นตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วง ต่อเนื่อง quarter 4ถึงต้นปีหน้านะครับก็ คำแนะนำก็จะเป็นในลักษณะของการทยอยซื้อ target price อยู่ที่ 8.10 บาทซึ่งไม่รวมโครงการ Single Grid นะครับ
ครับก็โดยรวมก็คิดว่าจริงหุ้นที่มันลงมาจากยอดล่าสุดที่trading กันขึ้นไปบริเวณ7.60 บาท 7.70 บาทเนี่ยคิดว่าก็สะท้อนภาพมีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า catalyst ระยะสั้นอาจจะยังขาดอยู่สำหรับ True นะครับก็ค่อยๆดูนะครับเดี๋ยวพี่นัทอัปเดตต่อเนื่องแน่นอนนะครับว่าจุดที่ earning ค่อยๆฟื้นตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะทำให้หุ้นเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวได้ผันผวนน้อยลงละนะครับเราคงมาโฟกัสกันที่เรื่องของผลประกอบการกันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อสรุปสำหรับ True นะครับวันนี้ ขอบคุณพี่นัทมากครับ
ครับสวัสดีครับ